รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหน
ขนมหวานเรียงรายเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ วันเสาร์เวลาดีๆ แบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นช่วงของการที่แบบว่ามีขนมหวานมาแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราหายเครียดได้ค่ะ มาจากร้านตะโก้แม่พิมพ์ใจค่ะ เป็นแบบว่าตะโก้โชว์หน้ากะทิสดด้วยนะคะ มีสาคู มีฟักทอง มีอันนี้นะทับทิมกรอบ บอกเลยว่าร้านนี้เขาหลากหลายมากทีเดียว
นึกถึงขนมตะโก้คิดถึงแม่พิมพ์ใจตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ
ร้านตะโก้แม่พิมพ์ใจเปิดขายทุกวันค่ะ อยู่ตรงลานจอดรถที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ต้องบอกว่าเป็นร้านดังในตลาดอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่มีออเดอร์รัวๆ แต่ในช่วงโควิดแบบนี้ ก็เปลี่ยนเป็นขายออนไลน์ ใครอยากจะกินก็สั่งไรเดอร์มารับที่หน้าร้านได้เลย
ขนมเรามีทั้งหมด 12 ไส้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นก็คือเผือกสาคูค่ะ แล้วก็เปียกปูนที่แม่สอน2สีนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเปียกเราจะใส่กับ หน้ากระฉีกนะคะ แล้วทับทิมกรอบที่เราสูตรที่เราคิดเอง อันนี้เป็นมันม่วงค่ะ แล้วนี่ก็คือข้าวโพด แปะก๊วย ฟักทอง แล้วก็เม็ดบัวค่ะ
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไส้หรือหน้ากะทิสด แม่พิมพ์ใจทำเองทุกอย่างเลยล่ะค่ะ นอกจากจะมีขนมหวานอย่างตะโก้ขายแล้วเนี่ย ยุคโควิดแบบนี้ยังมีสินค้าอื่นๆ มานำเสนออีกด้วย
ปลาดุกฟูนี่เราทำเองนะคะ ลูกค้าสามารถรับไปขายได้ ปลาแท้ๆ รับประกันความกรอบ กรอบอยู่ได้นาน 3 อาทิตย์นะคะ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นหนังปลา ถ้าใครที่ชอบหนังปลาเนาะ ก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ อีกร้านหนึ่งก็คือร้านกาแฟ เป็นกาแฟสด กาแฟโบราณ ตัวนี้เราจะใช้โมก้าพอตชงนะคะ แล้วก็มีกาแฟดริปด้วย ตัวนี้เป็นดริปหัว ตัวนี้เป็นนึ่งขนมปัง บรรยากาศดี สามารถเข้าไปนั่งชมสวนได้ ตรงนี้เป็นสวนที่เราทำไว้ให้ลูกค้านั่ง ทั้งลูกค้าตลาดแล้วก็ลูกค้าที่ร้านนะคะนี่เป็นสวนที่เราปลูกผัก รับรองปลอดสาร ผักถูกปลอดภัยค่ะ แล้วตรงนี้อากาศดี ก็เชิญมานั่งที่นี่กันได้นะคะ
ก่อนจะมาอยู่ตลาดคลองลัดมะยมแม่ไปอยู่ยังไงมาก่อนนะคะ ทีแรกเลย
ตอนแรกเนี่ยเราขายพวงมาลัยอยู่ในตลาดสด
ไม่ได้ขายขนมนะ
ไม่ได้ขายขนม แล้วตอนหลังนี้ก็มาขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้โห
ก็ไปหาที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือว่ามันน่าจะไม่ต้องไปซื้อของไม่ต้องนอนดึก
ค่ะ ปรากฏว่า
แสบทั้งตัวเลยทั้งพริกทั้งน้ำส้มเราต้องทำทั้งวันไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แล้วมันก็ พอลูกค้ากินเสร็จเราก็ต้องไปเก็บจานล้างก็พริก ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพื่อนก็มาบอกว่าร้านขนมมาเขาเลิกไปนะในตลาดอะ อยากจะขายขนมไหมก็ก็ดีเหมือนกันเนาะ ก็เลยไปคุยกับเจ้าของตลาดตอนนั้นนะไม่มีตังค์นะแกก็ใจดีให้เราอะเอาแผงนั้นอะแกให้เซ้งแต่แกให้ผ่อนเป็นรายวัน
อันนี้ตลาดอะไรคะ
ตลาดจอมทอง
จอมทองแถวดาวคะนองนะอันนี้เนาะคุณผู้ชมอ่ะ
แถวดาวคะนองไงจ้ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่พิมพ์ใจเริ่มต้นจากขนมไทยทั่วไปนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้ทำขนมตะโก้ แต่อยู่มาวันหนึ่งลูกชายก็อยากให้แม่พิมพ์ใจทำตะโก้ขายขึ้นมา เพราะเคยคุยกันว่า แม่ทำอร่อยทำกินมาตั้งแต่ยังเด็ก ก็เลยเกิดการท้าทายขึ้นมาค่ะ
ลูกก็ถามว่าแม่หนูไม่เห็นแม่ทำขนมตะโก้เลยอ่ะอ๋อตะโก้อ่ะแม่ทำเป็นตั้งแต่เด็กแล้วบอกไม่จริงหรอกแม่ว่าหนูไม่เคยเห็นแม่ทำแม่โกหกแล้วแม่ไม่อยากเย็บกระทงกว่าจะได้มันต้องมานั่งเช็ดใบตองอะไรแบบเนี้ยพอคิดว่าจะไม่ทำขนมที่เกี่ยวกับกระทงเขาบอกไม่จริงหรอกเนี่ยแม่ลองทำให้ดูสิเราก็เลยบอกเอางั้นอย่างนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดู วันแรกก็ทำไป120 ชิ้น
โอ้โหเยอะมาก
พอตอนเช้ามาลูกค้าเราขายตะโก้120 ชิ้นหมดก่อนขนมทุกอย่างเราทำตี 4กว่าๆเราจำได้เลยวันนั้นนะประมาณไม่ถึงพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นอ่ะ
ขายหมดแล้ว
หมดแล้วประมาณตี 5กว่ากับเกือบ6 โมงอ่ะเราก็เริ่มมาทำตะโก้เยอะขึ้น
จากนั้นตะโก้เผือกก็เป็นสินค้าขายดิบขายดีของแม่พิมพ์ใจค่ะ แล้วก็เริ่มจะพัฒนาไส้ขนมจากเผือก ให้มีหลากหลายมากขึ้น เพื่อความไม่จำเจของลูกค้า จนปัจจุบันนี้มีถึง 12 ไส้เลยล่ะค่ะ แต่ก็เกิดปัญหาอีก เพราะลูกค้าไม่รู้ว่าชิ้นไหนไส้อะไร ก็เลยทำขนมตะโก้แบบโชว์ไส้ให้เห็นกันชัดๆไปเลย
เอกลักษณ์ของตะโก้แม่พิมพ์ใจอย่างที่เราบอกไปคือต้องโชว์หน้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นกะทิสด
ใช่จ้ะเวลาลูกค้ามาเนี่ยบางทีเราหยิบผิดให้เขา ตอนหลังนี้เราก็อะไรว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
ค่ะ
เราก็เอาหน้าเนี่ยมาโปะไว้ข้างบนด้วย
อ๋อเพราะในปกติจริงๆเขาจะใส่ไว้ชิ้นเดียวแต่ของแม่ไม่เราจะใส่ให้พูน
บอกเลยว่าแม่พิมพ์ใจมือหนักใจใหญ่จริงๆค่ะ ใส่ไส้ไม่มียั้ง และช่วงก่อนโควิด ขนมแม่พิมพ์ใจขายดิบขายดีทุกไส้เลยล่ะค่ะ อย่างที่เอามาให้รถเมล์ชิมในวันนี้ ก็เป็นไส้ที่วัยรุ่นชอบสุดๆ
นี่มันม่วงเปียกปูนแล้วก็ทับทิมกรอบ
อันนี้คือทับทิมกรอบที่แม่บอกเจ้าแรก ที่เขาทำแบบนี้เลยคือไม่มีใครทำแม่ทำหน้าทับทิมกรอบ
ใช่ ทับทิมกรอบเนี่ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราขายทับทิมกรอบแล้วลูกก็บอกว่าแม่ทับทิมกรอบแม่อร่อยนะเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเราเอาทับทิมกรอบเนี่ยมาใส่บนหน้าดีกว่าเป็นตะโก้ดีกว่า
ค่ะคือแม้กระทั่งตัวเม็ดทับทิมแม่ทำเองหมด
ทำเอง
โหต้องมาห่อแห้วกับแป้งเอาไปต้มแยกต่างหากมาอีก
ต้องไปซื้อแห้วที่เป็นหัวใหญ่ๆมาแล้วมาหั่นเป็นเล็กๆแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็มาทำ
ค่ะ
อันนี้สาคูอันนี้เป็นข้าวเหนียวดำหน้ากระฉีก
โอ้แม่อันนี้อดัดแปลงมาเนอะเพราะปกติมันไม่มี
ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้ขายข้าวเหนียวมูนด้วยไง
แม่ทำกี่อย่างคะเมื่อก่อนแม่หมายถึงขายอยู่ในร้านเดียวกันเนี่ย
ในร้านเดียวกันเนี่ยขนมจะมีเวียนไปทั้งหมดมี10 กว่าอย่าง
อ๋อ
แล้วตะโก้เนี่ยขายดีกว่าอย่างอื่นแล้วก็เลยคิดว่าเรามาทำตะโก้
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
ภาพในสมองหนูอะตะโก้มันคือ ข้างล่างมันต้องเป็นสาคูอะความรู้สึกของเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสาคูอย่างเดียวเลยถูกไหมคะแม่โอ้
ไม่อะ จริงๆตะโก้ดั้งเดิมมันเป็นตะโก้เผือก
โอ้เป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ตะโก้อันนี้เป็นดั้งเดิมเลยที่โบราณทำกัน
เต็มเต็มเลยพอดีป้าบแล้วราดเลยทีเดียว
เต็มๆเลยแต่แล้วก็
อ้าวแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเลยนิดหน่อย
คะ และอันนี้ที่เราเห็นเหนียวเหนียวมันคืออะไรอะ
เป็นตัวตะโก้สูตรที่แบบว่าพัฒนาขึ้นมาเป็นตัววุ้นมะพร้าวด้านล่าง แล้วก็ใส่เป็นกับธัญพืชหลายๆอย่างเพื่อว่าเวลากินแล้วมันจะไม่เบื่อลูกค้าจะได้ไม่เบื่อว่าเอ๊ะกินแล้วเจอแต่เผือกเจอแต่สาคู อย่างนี้ยังเจอวุ้นมะพร้าวแล้วก็เจอธัญพืชที่เราใส่ไง
เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วล่ะค่ะที่แม่พิมพ์ใจทำขนมตะโก้ขาย แต่ความตั้งใจสมัยยังเด็กกลับไม่เคยคิดและไม่ชอบการเป็นแม่ค้าเลย แต่ก็ได้วิชาทั้งหมดทั้งมวลมาจากคุณยายฉาบคุณแม่ของแม่พิมพ์ใจเนี่ยล่ะค่ะ
คุณยายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าสอนวิธีการใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้คุณแม่เรียนรู้มาเต็มๆคุณยาย
ก็แกเป็นแม่ค้าไงแกขายผักผลไม้ตามในสวนนะแกก็จะรับซื้อไปแล้วก็ไปขายตามไร่ตามนาอย่างเงี้ย
แล้วทำไมแม่ขายขนม
เราอ่ะไม่อยากขายขนมไม่อยากขายของไม่ชอบขายของอ่ะ เพราะว่าบางทีตี 2อ่ะตี 3อ่ะแม่จะพาไปขายฟักทองอ่ะ เป็นคันรถใหญ่ๆเป็นรถเทรลเลอร์ แล้วคนเขาก็จะพูดกันว่าเนี่ย บ้านเนี้ยมันจนมาก ที่นาทางเขาก็ไม่มีจะทำกินเขาต้องไปขายของกิน แล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมแม่ค้าเหมือนแบบเราโดนดูถูก แต่แม่เขาก็บอกว่าถ้าเราขายของเรามีของกินทุกวันแต่ว่าไหนถ้าเราอยู่บ้านน่ะแกก็จะเอาของอ่ะที่ตลาดไปทิ้งไว้ให้ บางทีก็ทำขนมครกทำขนมเปียกปูนทำขนมตะโก้อะไรเงี้ยเราก็ชอบกินตะโก้เผือกมากตอนเด็ก
อ๋อ
เวลาเขากวนเราก็จะชอบไปดูเวลาเขาก็จะใช้เราโม่แป้งมั่งทำนู่นทำนี่คือปอกเผือกโม่แป้งอะไรแบบเนี้ย
คือคุณยายเรียกว่าให้ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ก็คือเป็นประสบการณ์ชีวิตเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่
แล้วเลยกลายเป็นว่าแม่มีความรู้นี้ติดมา
มันซึมซับมันตั้งแต่เด็ก
ทุกวันนี้แม่พิมพ์ใจก็เหมือนลูกไม้ใต้ต้นของคุณยายฉาบเลยล่ะค่ะ แต่ด้วยความเป็นเด็กที่โดนใช้สอยเป็นประจำ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แม่พิมพ์ใจไม่อยากทำเลยในขณะนั้น ก็คือการห่อกระทงใบตองใส่ขนมเนี่ยล่ะค่ะ
คุณยายให้ทำนี่คือกลัดกระทงเหรอคะ
กัดกระทงนี้เรากัดใส่ สมัยก่อนเรากัดใส่ขนมตาลนะปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งสมัยก่อน
อันนั้นคือไม่ได้ทำขายนะทำกินเองที่บ้านก่อนนะอันนั้นอันนี้ใช่ไหมคะแต่กระทงก็คือต้องกลัดเองห่อเอง
ทำกินใช่ใช่ ต้องกัดเองใช่จ้ะ
ของแม่เนียบมากคือแบบว่าก้นเป็นจีบสี่ช่องติดกันแล้วมีกลัดสวยทุกอันเลยค่ะ
ค่ะ
แม่สอนหน่อยได้ไหมคะ หนูจะได้รู้สึกดูเป็นหญิงไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อันนี้จะใช้ใบตองตานีเนาะเราก็เช็ดเสร็จแล้วเราก็ไปผึ่งใบตองตานีเขาจะมีความเหนียว
และอันนี้คือตองตานีไหมคะ
อันนี้ใบตองกล้วยน้ำว้า
โอ
ใบตองกล้วยน้ำว้าเราจะห่อข้าวต้มมัดได้อย่างเดียว
้ อ๋อเพราะว่าอันนี้มันนิ่มหน่อย
เพราะว่าเขานิ่มแล้วเราก็ประกบเวลาเราประกบเนี่ยมันจะมีเส้นอย่างเงี้ยเราจะต้องเอาไขว้กันเพื่อกันเขาแตกจ้ะ
ปกติเวลาเรากลัดปุ๊บมันจะชอบแตกถูกไหมคะ
ใช่อ่ะใช่แล้วเราก็
สมัยก่อนแม่ก็ใช้ไม้กลัดอย่างนี้เหมือนกัน
สมัยก่อนใช้ไม้กัดแล้วก็ตอนหลังพอมาอยู่ในกรุงเทพเราก็ใช้เป็นแม็ก ตอนหลังเนี่ยแม็กมันมีปัญหากับสุขภาพของคนเนี่ยลูกค้าเขาบอกว่าบางทีเหมือนแม็กมันหลุด
อ๋อเดี๋ยวมันทิ่มเทิมอะไรอย่างนี้
จ้ะ มันก็ไปทิ่ม
สมัยก่อนแม่ต้องเหลาไม้กลัดเองด้วยเปล่า
ไม้กัดสมัยก่อนมีเป็นเข่งๆเลยเพราะว่าเขาจะ
โอ้
อุยตายแตกเลย อุยตายแตกเลยเดี๋ยวนะ
อุ้ยตาย อุ้ยตายแตกเลย
เกรงเกรง
เอาละแล้วรถมันจะเหลืออะไรถ้าแม่ยังแตก
เอาใหม่
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคัก
อันนี้คือแตกไปแล้วหนึ่งอันอู้พังพินาศไปแล้วอ้าวตายพัง
มันกรอบอะจ้ะพอดี
อย่าชมต้องห้ามชม โอ้โหขี้เหร่มากของรถเมล์
เราได้มีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาในวันนี้จากสูตรที่พ่อกับแม่สอนลูกค้าเอาเงินเข้ามาบาทหนึ่งเขาก็คือลูกค้า แกจะบอกว่าให้ขายของให้ได้วันละแสนนะลูกพอเรามาขายขนมตะโก้เราได้จับเงินแสนต่อวันแล้วเรานึกถึงคำแม่เลยนะจุดธูปบอกแม่ทุกวัน เราทำงานหนักแล้วมันรู้สึกว่าทำไมเราตึงๆที่หน้าอกแล้วเราเจ็บแล้วพอเราคำไปเราก็เจอเนื้องอก วันแรกที่เจอมัน2 เซนพอเราไปผ่าออกมันประมาณเกือบกิโล
3ชิ้นนี้ work มากคุณควรจะมีติดบ้านคุณไว้นะคะ ตลาดสดพระราม 4